ดูดูอีเก๋นสิทำมาเป็นนั่งร้อยมันไหลให้ท่านพี่หงสา ข้าเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าเมียเฉลยแบบมันจะจงรักภักดีท่านพี่จริงๆ นั่นสินะ ยังไงเฉลยก็ยังเป็นเฉลย มันก็เป็นได้แค่นั้นแหละ เออ ท่านหญิงเหมือนกระหม่อมจะได้ยินเสียงใครชักภาษา อีกด้านหนึ่ง อืม วันนี้มันช่างสงบ
โอ้ยแม่
ท่านหงสาท่านอโยเดียเอาพระแสงดาบไล่ฟันนางสนมอีกแล้วเจ้าค่ะ อีกแล้วหรือ เจ้าทำแบบนี้คนที่นี่จะไม่เชื่อใจเจ้าเอาได้นะอโยเดีย
ข้าไม่สน ข้าปกป้องศักดิ์ศรีของข้า ในเมื่อข้าเป็นเมียเจ้าแล้ว ข้าก็ต้องถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมสิ
ยอมรับแล้วหรือว่าเจ้าเป็นเมียของข้าน่ะ
ฮะ เอ่อ คือ เอิมเออ